สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero 2.5 เกียร์ออโต้นะฮะขับ 2 ปี 2011 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 309,000 บาทครับ ซื้อเงินสดก็เสียแวตอีก 7%นะครับ รถก็สวยๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนครับ แม็กแต่ง TE 37ก้านยกนะฮะขอบ18หล่อๆเลย ตัวรถสีน้ำตาลนะฮะที่สั่นก็ไร้ริ้วรอยฮะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ทรงก็ หล่อๆแล้วครับ สายลุยไม่ควรพลาดนะครับ ภายในก็สวยๆครับ เบาะเป็นเบาะหนัง10เบสพวงมาลัยมัลติ วิทยุเป็นจอ Android แล้วนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ แอร์แบ็ก ABS นะครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานได้เลยครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังก็กว้างๆฮะเบาะสองสามพับได้ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลเมตรนะสนใจดูรถได้ที่ บางบัวทองนนทบุรีครับ